สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะสิบล่างนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชน3สูตรนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะสิบล่างแบบคู่คี่นะคะจริงๆสมาชิกนะคะขอมานะคะหลายวันแล้วนะคะแต่ว่า แอดเพิ่งเตรียมสูตรเสร็จนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเป็นปักแบบ4ตัวนะคะเทียบชน3สูตรนะคะสถิติของเขาเนี่ย20งวดนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกเบิ้ล99นะคะชน915นะคะออกเบิ้ล99ชน024นะคะออก09เข้ามาที่0ชนที่713ออก30นะคะเข้ามาที่3ชนที่135ออก16นะคะเข้ามาที่1ชนที่60ออก62นะคะเข้ามาที่6ชน135ออกเบิ้ล11นะคะเข้ามาที่1ชน026นะคะออก67เข้ามาที่6ชน59ออก91นะคะเข้ามาที่9ชน248ออก46นะคะเข้ามาที่4ชน468ออกเบิ้ล66นะคะเข้ามาที่6ชน48นะคะออกเบิ้ล44เข้ามาที่4ชน68ออก63นะคะเข้ามาที่6ชน91นะคะออก14นะคะเข้ามาที่1ชน379นะคะออก91นะคะเข้ามาที่9ชน84นะคะออก85นะคะเข้ามาที่8ชน48นะคะออก89เข้ามาที่8ชนที่682นะคะออก61นะคะเข้ามาที่6ชนที่024ออก09นะคะเข้ามาที่0ชน46นะคะออก43นะคะเข้ามาที่4นะคะเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะเขาชนกันนะคะ2ตัวนะคะที่เลขคี่นะคะก็คือ57นะคะผลรางวัลออกมาที่79นะคะเข้ามาที่7นะคะเสร็จแล้วเราไปดูสูตรของงวดนี้กันนะคะส่วนใหญ่ที่ชนนะคะก็จะชน2ตัวนะคะถึง3ตัวนะคะ ไม่มีชนตัวเดียวแล้วก็ไม่มีชน4ตัวนะคะสำหรับ10ล่างของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรในงวดนี้กันนะคะ สูตรที่1นะคะเราจะใช้ หลัก แสนหลักหมื่น หน่วยบน3ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ2บวก5เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก5เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก5นะคะเท่ากับ1นะคะ 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7เราจะได้10ล่างนะคะแบบคู่คี่ในสูตรที่1นะคะเป็นเลขคี่นะคะ1 3 5 7สูตรที่2เราใช้หลักแสนหลักหมื่น หน่วยบน10ล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่9 2บวก5เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก5เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5นะคะเราจะได้10ล่างนะคะในสูตรที่2เป็นเลขคี่นะคะ9 1 3 5สูตรที่3นะคะเราใช้ร้อยบน2ครั้ง10บนหน่วยบน10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5 2บวก0เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก5เท่ากับ1นะคะ1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7เราจะได้10ล่างแบบคู่คี่นะคะในสูตรที่3นะคะเป็นเลขคี่นะคะ1 3 5 7นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ สูตรที่1นะคะ1 3 5 7สูตรที่2 9 1 3 5สูตรที่3 1 3 5 7นะคะเรามาดูตัวชนนะคะตัวชนตัวแรกนะคะก็คือ1ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ3ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ5นะคะเราได้ตัวชนนะคะในงวดนี้นะคะ3ตัวนะคะก็คือ1 3 5นะคะ ในงวดประจำวันที่นะคะ16 มีนาคมนะคะ2567นะคะตามความน่าจะเป็นนะคะ10ล่างนะคะน่าจะมาที่เลขคี่นะคะพิจารณานะคะที่135นะคะถ้าเพื่อนๆชอบเลขคู่นะคะก็ผ่านสูตรนี้ไปได้เลยนะคะตามความน่าจะเป็นของแอดเนี่ยแอดมองว่าน่าสนใจนะคะในงวดนี้10ล่างนะคะแอดมั่นใจมากเลยนะคะว่าน่าจะมาที่เลขคี่ตามสูตรนะคะส่วนเพื่อนๆจะชอบไหมเนี่ยต้องมาพิจารณาด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ